Evangelion เป็นอนิเมะโดยฮิเดกิอันโนะคนเดียวกับชินก็อดซิลล่านั่นแหละ เป็นอนิเมะที่มีหุ่นยนต์สัตว์ประหลาด แล้วก็เพนกวิน แต่ในเรื่องเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้น แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงสินค้าของ Evangelion นั่นเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะ เออเยอะมากๆ ถ้าคิดรายได้เนี่ยจะมีแบบ Evangelion แน่นอนครับ เช่นของเล่นจนไปถึงรถ What the fuck แล้วสิ่งที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือ ถ้าเราใช้สิ่งของที่เป็น Evangelion ทั้งหมดเนี่ย เราจะรอดไหม ซึ่งผมจะนับตั้งแต่ตอนตื่นถึงนอนนะครับ พอคนเราตื่นมาเนี่ย เราก็ควรไปอาบน้ำด้วยครีมอาบน้ำ Evangelion ถ้าใครมีมีหนวดเนี่ย ก็สามารถโกนได้ด้วยที่โกนหนวด Evangelion แล้วก็เช็ดตัวแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็ไปกินมาม่า Evangelion แล้วถ้าเกิดไปโรงเรียนเนี่ย เราก็สามารถใช้จักรยาน Evangelion เพื่อไปโรงเรียนได้ ส่วนอุปกรณ์ในการเรียนเนี่ยก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับ เอาง่ายๆนะคือมันมีเยอะเกินนั่นแหละ พอพักเที่ยงเนี่ย เราก็สามารถเอากล่องข้าว Evangelion ออกมากินข้าวได้นะครับ แล้วพอเราจะกลับเนี่ยเราก็สามารถขับรถ Evangelion ได้นะครับ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมชาร์จรถไฟฟ้าด้วยที่ชาร์จรถไฟฟ้า Evangelion นะครับ แล้วพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยก็อาบน้ำใส่ชุดนอน Evangelion ได้อย่างสบาย ถ้าอยากเล่นเกมในโทรศัพท์เนี่ย ก็ใช้ Oppo เอส สอง Evangelion มาเล่นเกม Evangelion Battlefield ได้นะครับ ตอนเราจะนอนเนี่ยเราก็ควรหาอะไรก่อนนะครับ นั่นก็คือ อืมตุ๊กตาเรอายานามิครับ เราก็สามารถหลับได้อย่างสบายใจ สรุปก็คือถ้าเกิดเราจะใช้ชีวิตด้วยสินค้าจาก Evangelion น่ะ คือมันก็ใช้ได้แหละครับ แค่ว่าอาจจะแพงนิดนึง แต่ว่าจริงๆน่ะ Evangelion สินค้าของมันเนี่ยมีทุกแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตั้งแต่รถเนี่ยมันก็ยังมีเลย มีถึงห้องพักอะคิดดูสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เป็นคลิปแนวใหม่เลย อาจจะไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าผมก็ลองทำดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
You're my superstar. No one else can take me this far. I'm flipping the switch. Get ready.
เออผมลืมพูดถึงกุ้ง Evangelion ได้ไงวะ